สวัสดีครับ สวัสดี FC ของณัฐแทรกเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาชมนะครับบรรยากาศการเก็บงานนะครับ ด้านหลังอู่นะครับของณัฐแทรกเตอร์นะครับ เช่นเคยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหานะครับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานพรวนผานยกล่องผานขุดมัน หรือว่าจะเป็นเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับ ก็สามารถนะครับมาดูสินค้าได้นะครับ ร้านของเรามีหน้าร้านนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็กำลังบิ้วนะครับบิ้วรถนะครับตรวจเช็คปรับสภาพรถแต่ละคันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น M7040 ครับ เตรียมแปลงร่างนะครับ ตัวนี้ยังโสดนะครับยังว่างอยู่นะครับ ราคานะครับก็ถ้ายังไม่เปลี่ยนยางหลังนะครับทำสีใหม่รอบคันนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาท ตรวจเช็คทำสีเก็บจุดรั่วซึมให้พร้อมนะครับ ส่วนถ้าอยากเปลี่ยนยางด้วยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 410,000 บาทนะครับ เพราะยางเนี่ยตกเส้นละ 13,000 บาทนะครับ ยางหลัง M7040 ยางหน้านะครับ เต็มๆนะครับ ดูยางหน้า นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวข้างๆกันก็ จะเป็น L3608 SE นะครับ ตัวนี้รถสวยนะครับ เอามาเปลี่ยนชุดใบดันดินล่างใหม่นะครับแผ่นหลังโครงราคาใหม่ละเช็คพร้อมใช้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนดันดินหน้าของนาซาใหม่นะครับ ใส่ดันดินหน้าใหม่ ก็จะอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับคันนี้นะ ส่วนตัวนี้นะครับ ลูกค้าจองตอนกำลังเก็บงานอยู่เลยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าจาก อำเภอเมืองกำแพงเพชรเป็นอย่างสูงนะครับ โอนออนไลน์นะครับ โดยไม่ได้เข้าดูรถนะครับ ก็ พร้อมกับให้เก็บงานทำสีนะครับ ตรวจเช็คปรับสภาพก็รถก็มาทำสีอยู่แล้วครับตัวนี้นะครับ มาทำสีมาปรับสภาพใหม่บิ้วใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น 24 แรงม้านะครับ2เพลา four wheel นะครับ ตัวนี้ไปพร้อมกับโครงกันอ้อยนะครับโครงกันอ้อยนะครับทำสีใหม่เลยนะครับ อยู่โน่นนะครับแผ่นรองโครงราคาทำสีให้ใหม่นะครับ ลูกค้าโอนไม่ได้เข้ามาดูรถนะครับ FC ติดตามในรีวิวนะครับ บอกนัดอยากได้รถนะครับ ไปตีร่องอ้อยนะครับ อยากได้ไปไถเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ นัดจัดเป็น B24 ให้นะครับ กับทีมช่างเราก็กำลังรุมนะครับ เมื่อวานนะครับก็ ถอดออกนะครับ เพื่อทำสีใหม่ทีละชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ถอดออกมาทำสีทีละชิ้นก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ วันนี้ก็น่าจะจบงานนะครับ ก็เปลี่ยนซีลตรวจเช็คนะครับ เก็บนะครับ เปลี่ยนของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ทีมงานเราก็คือเราทำจริงนะครับ เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจริงนะครับ ในตรงนี้นะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงครับในโรงงานนะครับ คือรถเรานะครับ ก็จะขายเป็นรถมือสองที่บิ้วและปรับสภาพแล้วนะครับ ครับ การทำก็จะลุมกันแบบนี้ครับลุมกันทำเลยนะครับลุมนะครับ ก็ รถคันหนึ่งนะครับ ถ้าเก็บจริง ๆ ก็ระยะเวลาไม่เกิน 3 วันก็จบนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งระบบสีระบบต่างๆนะครับ รถตัวนี้เดิมๆมาสวยอยู่แล้วนะครับท่อนท้ายนะครับ ตัวนี้ได้ถอดทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ดีมากเลยนะครับ ก็คือทำทั้งสีส้มสีเทานะครับ คือทำชุดเต็มนะครับ ส่วน อันนี้ B2440 นะครับ ก็รออะไหล่นะครับ ลูกค้าจากอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับโอนมามัดจำ FC เหมือนกันครับ ติดตามมา 3 ปีนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะไม่ได้เก็บชุดสีเทานะครับ ก็จะเก็บเฉพาะชุดสีส้มสีดำนะครับ สีดำก็พวกพลาสติกพวกเนี้ยแต่สีเทาสีโครงเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับรอดุมล้อหน้านะครับ จะได้เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าดุมล้อหน้าใหม่เพราะว่าล้อหน้ามันหลวมนะครับแต่หลังคาก็ทำสีให้ใหม่ครับ ทุกคันนะครับ ก็เวลาทำนะครับ พวกสีส้มอันนี้คือสีเดิมๆมาตามตัวรถก็สวยอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้350,000นะครับ ตัวนั้น 370,000 385,000 บาทนะครับ M7040 ปรับสภาพ ส่วนตัวนั้นก็3608นะครับ เหลือฝากระโปรง ตัวนั้นก็อยู่ที่290,000นะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่อีกคู่หนึ่ง นะครับ รถว่างๆกันหลายคันนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ด้านหลังอู่นะครับ วันนี้ก็จะมียันม่า45 แรงนะครับ เข้ามาใหม่หนึ่งตัวนะครับ มันมีติดทำสีผ่านปะมีเยอะด้วยเนาะ มันมีติดเห็ดสีผ่านปะ เปลี่ยนใบผ่าน ในใบมีปะ <coughs> นะครับ อันนี้ก็เก็บงานนะครับ ของลูกค้าที่บ้านผือ กุดจับหนอง เฮ็ดแตะมองเลินๆก็ได้ไอเบียเฮ็ดแตะมองเลินๆแล้วก็เฮ็ดเป็นใบดำ เฮ็ดแตะมองสีที่มันเลินๆแล้วก็เฮ็ดใบดำเพราะสีมันยังงามๆอยู่ แล้วก็เอาเสียมมาพ่นเหล้าเสียมเป็นสีขาวถอดเหล้าออกแล้วก็พ่นเป็นสีขาว ก็ประมาณนี้นะครับ เก็บสีผานนะครับ อันนี้เป็น M5000 SU นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ รอส่งวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ไปที่อำเภอบ้านผือนะครับ นี่ก็คือรถที่ปรับสภาพเก็บงานเสร็จแล้วครับ ยันมา49 แรงก็ยังว่างยังโสดอยู่นะครับคันนี้ นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่330,000นะครับ330,000พอดีสายเข้า <laughs> นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะครับ ก็ทีมงานเราก็กำลังพ่นนะครับ อันนี้คือส่วนประกอบของ B24 นะครับ ก่อนทำสีทุกครั้งก็จะพ่นสีรองพื้นให้ก่อนนะครับ สีรองพื้นต้องพ่นก่อนนะครับ แล้วก็ถึงตามด้วยสีจริงนะครับ สีตะแกรงโครงสันอ้อยหลังคาทำสีให้ใหม่นะครับ เช็คให้ใหม่ อ่ะมาดู36 ST นะครับ สวยๆเปลี่ยนยางหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สวยแบบเดิมๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ อยากได้คันนี้ก็อยู่ที่ราคา 335,000 บาทนะครับ 36 ST ปี 57 รถใช้งาน 1,500 ชั่วโมง นะครับ รถค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ท้ายสวยมาก สีสันนะครับ สวยนะครับ รถเดิมๆนะครับยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่นะ 1,555 ชั่วโมง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตนะครับ กลัว ลูกค้าลืมนะครับ ก็มา พบปะกันนะครับ ใน วันที่วันอังคารนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 20 เนาะ20 นะครับ ช่วงโควิด ระบาดจัดๆเลยนะครับ ก็ยังไงก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยแล้วกันเนาะ นะครับ ออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามนะครับ ให้คลิปของณัฐแทรกเตอร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับผม